นี้อีกหนึ่งความช่วยเหลือนะครับ ไปช่วยเหลือน้องก้อนหินนะครับ ป่วยหลายโรคนะครับ วอนผู้ใจบุญช่วยเหลือน้องก้อนหินป่วยหลายโรค ด้านครอบครัวยากจน ได้แต่หวังอยากให้ลูกเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตเช่นเด็กทั่วไปครับ ผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่ตำบลชุมพลอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุงครับ ร้องขอความช่วยเหลือจากผู้สื่อข่าวเพื่อเป็นสะพานบุญ ส่งต่อให้ผู้ใจบุญเข้าช่วยเหลือครอบครัวของนายสิทธิชัยยอดแก้วอายุ สามสิบเอ็ด ปีครับ และนางสาวอรวรรณทิพเทพอายุ ยี่สิบเก้า ปี พ่อแม่ของน้องก้อนหินหรือเด็กชายชยพลยอดแก้วอายุ หนึ่ง ขวบเศษ ป่วยด้วยโรคท่อน้ำดีอุดตันตั้งแต่อายุ สาม เดือน จนกลายเป็นโรคตับแข็งและม้ามโต เข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์แล้วนะครับ แต่อาการไม่ดีขึ้น แพทย์ส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์กรุงเทพมหานคร แต่อาการยังไม่ปกติ จำเป็นต้องได้รับการผ่าตัดปลูกถ่ายตับจากแม่สู่ลูกครับ
แต่ด้วยฐานะทางบ้านค่อนข้างอัตคัดนะคะ พ่อมีอาชีพรับจ้างทั่วไปรายได้วันต่อวัน ทำให้กังวลกับค่าใช้จ่ายในการรักษา ก่อนหน้านี้ทางครอบครัวได้เอาบ้านไปจำนองไว้กับธนาคาร เพื่อนำเงินมารักษาน้องก้อนหินแล้ว แต่อาการก็ยังไม่ดีขึ้น ประกอบกับมีส่วนต่างค่ารักษาพยาบาลที่ค่อนข้างสูง นางสาวอรวรรณเล่าว่ารู้สึกท้อใจเพราะค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปรักษาน้องก้อนหิน ในแต่ละเดือนนั้นค่อนข้างสูง ตอนนี้ญาติๆก็ช่วยระดมเงิน เพื่อสมทบค่าใช้จ่าย แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่น้องจะหาย ส่วนครอบครัวสามีทำงานคนเดียว เพราะตนต้องคอยดูแลน้องตลอดเวลา เนื่องจากน้องมีอาการปวดท้องและคันทั้งตัว ส่วนกลางคืนนั้นผลัดกันนอน เพราะจะต้อง เพราะน้องเนี่ยนะคะจะส่งเสียงร้องเกือบทั้งคืนค่ะ
คุณวรวรรณบอกอีกว่านะครับ ตอนนี้ก็ได้แต่ภาวนาในขอให้ลูกเนี่ยหาย แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติเหมือนเด็กคนอื่นนะครับ ที่สำคัญเมื่อถึงเวลานะครับ ต้องผ่าตัดปลูกถ่ายตับจากแม่สู่ลูกเนี่ย จะเอาเงินที่ไหนไปเป็นค่าใช้จ่าย จึงอยากวอนผู้ใจบุญนะครับ เข้าช่วยเหลือโดยติดต่อมาที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก แปด สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ สาม นะครับ ตอนนี้เราขึ้นเลขโทรศัพท์ไว้ที่หน้าจอเรียบ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้าไปช่วยดูแลน้องก้อนหินด้วยนะครับในเรื่อง
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ผู้มีจิตศรัทธานะคะเป็นจิตกุศลก็ไปช่วยเหลือครอบครัวของน้องได้นะคะ
ครับ